สถานการณ์ยุคปัจจุบันผมยังมันเป็นข้อกังวลอยู่นะครับสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นถี่มีเป้าหมายกระทำต่อเจ้าหน้าที่รัฐ มากยิ่งขึ้นวันใดนโยบายของรัฐชัดเจนผมก็คิดว่าสถานการณ์มันน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่าเห็นในสิ่งที่ เราต้องการจะเห็นแต่ให้ไปเห็นในสิ่งที่ มันเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริงในพื้นที่ว่ามันเกิดจากอะไรอย่าคิดเองเออเอง สถานการณ์ยุคปัจจุบันผมยังมันเป็นข้อกังวลอยู่นะครับเรื่องของเอ่อ สิ่งที่มันเกิดขึ้นช่วงหลังเนี่ย สถานการณ์ความรุนแรง เกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นถี่ แล้วมีเป้าหมายกระทำต่อเจ้าหน้าที่รัฐมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ ก็ผมก็คิดว่ามันเป็นอาจจะเป็นช่องว่างระหว่างรอยต่อของการกำหนดนโยบาย ของรัฐ ที่จะมอบให้กับ หน่วยในพื้นที่นำไปสู่การปฏิบัติ ถ้าวันใดนโยบายของรัฐชัดเจนนะครับ การบูรณาการกำลังในการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นไปอย่างมีเอกภาพ ผมก็คิดว่าสถานการณ์มันน่าจะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ขอให้ทุกฝ่ายทุกส่วนที่ปฏิบัติอยู่นะครับ ไปเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นโยบายของรัฐเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ถ้าเรา ยังไม่สามารถที่จะกำหนดนโยบาย ในการแก้ไขปัญหาให้กับ ผู้ปฏิบัติหน่วยปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหารภาคเอกชน กระทรวงทบวงกรมต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ปฏิบัติอย่างอย่าง แน่ชัด ในแนวนโยบายนะครับเขาเหล่านั้นก็ภาวะพะวงนะ ภาวะพะวง
คือท่านมองว่านโยบายปัจจุบันของรัฐยังไม่ชัดเจนพอ
ผมยังไม่เห็นนโยบาย ออกมา เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าจะเอา หกสิบหกทับสองสาม เทียบเคียงมาใช้ก็ยังไม่ค่อยได้ศึกษาเนื้อหามากมายนัก แต่ก็กินเป็นเป็น หนทางที่ดีนะครับถ้า ถ้ารัฐบาลเปิดฟังอย่างรอบด้านนะครับอย่าไปฟังบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ ต้องยอมรับฟังความเห็นต่าง ต้องยอมรับในแนวทางการ แก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีนะครับ มันก็ ก็สามารถที่จะ ทำให้รัฐบาลเนี่ยเมื่อรับฟังความเห็นต่างจากกลุ่มคน หลากหลายเนี่ย ผมว่ารัฐบาลสามารถที่จะนำไปสู่การ การกำหนดนโยบายในในการแก้ไขปัญหาในการสร้างสันติสุขได้โดยเฉพาะ การ มีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ผมมองในเรื่องของ คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองศูนย์หกทับสี่เก้า สมัยพลเอก สุรยุทธ์จุลานนท์ ท่านได้ไปขอโทษและท่านให้สมช.กำหนดนโยบาย ซึ่งเทียบเคียง มาจาก หกสิบหกทับสองสาม สองศูนย์หกทับสี่เก้า เนี่ยเรื่องการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันมีสาระที่สำคัญอยู่อยู่ คร่าวๆในสี่ประการด้วยกันในเรื่องของยุทธศาสตร์คนดี ยุทธศาสตร์คนดีนั่นคือ ข้าราชการของรัฐทุกหน่วยงานทุกองค์กร จะต้องเป็นคนที่ เดินตามตามแนวทางยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา คือตัวเองตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดขึ้นอีก จะต้องเป็นคนดีต้องเป็นคนที่เข้าใจเข้าใจในอัตลักษณ์ของพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าใจใน เชื้อชาติเข้าใจในประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์เข้าใจในความคิดความเชื่อเรื่องของศาสนาเข้าใจเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมในวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่าง แท้จริง เข้าใจในสภาวะของปัญหาที่มันเกิดขึ้น ที่ผมบอกว่ายถาภูตญาณทัศนะ อย่าเห็นในสิ่งที่ เราต้องการจะเห็นแต่ให้ไปเห็นในสิ่งที่ มันเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริงในพื้นที่ว่ามันเกิดจากอะไร ไปวิเคราะห์ตามหลักอริยสัจสี่ว่าทุกข์เกิดจาก อะไร สาเหตุใดทำให้เกิดทุกข์ ถ้าเราไม่เข้าใจถ่องแท้ว่าสาเหตุใดทำให้เกิดทุกข์เราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดวิธีการดับทุกข์ได้ อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
เมื่อไม่นานมานี้คุณทักษิณได้ลงพื้นที่แล้วก็มีการขอโทษ
อันนี้
ด้วย
ไม่ได้ขอโทษ ขอโทษกับขออภัยต่างกัน เพราะฉะนั้นหนึ่งคือยุทธศาสตร์คนดีนะครับที่ผมบอกสองศูนย์หกยุทธศาสตร์คนดี จังหวัดชายแดนภาคใต้พี่น้องประชาชน ในอดีตที่ผ่านมา ได้รับ ความเป็นธรรมหรือไม่ จากการปฏิบัติของรัฐ เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม นะ เงื่อนไขที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเราต้องยอมรับเราต้องศึกษา นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐในปัจจุบันจะต้องไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดขึ้นอีก ผมตอนเป็นแม่ทัพตอนทำงานอยู่ในพื้นที่ ตลอดชีวิตพยายามที่จะ อบรมลูกน้องให้ ไม่ไปเบียดเบียนเขา ให้ไป พูดคุยกับพี่น้องประชาชน ในฐานะเขาเป็นคนไทยคนหนึ่ง ให้เขาเข้าใจในวิถีชีวิต ให้เขาไป สัมผัสกับมวลชน ในคำที่ว่า อย่าไปรักในสิ่งที่เขาเกลียดและอย่าไปเกลียดในสิ่งที่เขารัก แล้วเราจะอยู่กันได้กับพี่น้องประชาชนอันนี้คือยุทธศาสตร์คนดีข้าราชการของรัฐจะต้องไม่สร้างเงื่อนไข ตีแผ่ความจริงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในบางเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความมั่นคง มันไม่ใช่เรื่องของกระบวนการ ที่ต่อสู้อยู่กับรัฐที่เห็นต่างจากรัฐและใช้วิธีรุนแรง มันเป็นเรื่องอื่นที่ผสมรวมกันมาเหมือนเหมือนสภาวะปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ทั้งประเทศ นี่คือเราต้องมองภาพแห่งความเป็นจริงที่เกิดขึ้นอย่าไปมองในสิ่งที่เราอยากเห็น นี่คือที่บอกว่า ยถาภูตญาณทัศนะ และก็อีกประการหนึ่ง อ้างอิงกฎหมายการปฏิบัติจะต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย เจ้าหน้าที่รัฐหรือทุกฝากฝ่าย ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องจะต้องปฏิบัติอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายอย่าไปเกินเลยที่กฎหมายกำหนดไว้นี่คือประเด็นที่สำคัญ ที่ไปสร้างเงื่อนไขทับถมทำให้เกิดความเครียดแค้นชิงชังความรู้สึก ที่ไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นทับทวีคูณจากเงื่อนไขที่สร้างมาในข้อหนึ่งที่ผมบอก และสุดท้ายประเด็นสุดท้ายก็คือ การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ไปถามไปสอบไปดูที่ว่าพี่น้องประชาชนเขาต้องการอยู่กันอย่างไร พี่น้องประชาชนต้องการอะไรไม่ใช่กำหนดนโยบายจากข้างบนและลงไปโดยที่ไม่มองถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน ผมมองว่า ยุทธศาสตร์คนดี มีส่วนร่วมนะอ้างอิงกฎหมายใช้การมีส่วนร่วมแล้วก็ ตีแผ่ความจริงที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณทักษิณบอกว่าสถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนเนี่ยปีนี้น่าจะดีขึ้นปีหน้าน่าจะจบ มันจะจบได้
นี่ผมผมก็ภาวนานะ ถ้าเป็นแบบนั้นผมก็สาธุ แทนพี่น้องประชาชนคน จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะได้อยู่อย่างมีความสุข แต่เป็นไปได้หรือไม่ก็ไม่รู้
เชื่อมั่นไหมคะว่ารัฐบาลจะทำ
ถ้ากลไกยังอยู่แบบนี้ผมก็ยังคิดว่า อีกหลายยกก่อน อีกหลายยก
คนก็มองว่าปัญหามันก็มีมานานถ้าจะจบภายในปีนี้ปีหน้ามันอาจจะ ดูยากไหมคะ
มันก็ยากนะ ยากแต่ทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันถ้าเรายอมรับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะมองเห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกำหนดแนวทางให้มันถูกต้องในการแก้ไขปัญหาผมมองว่าเออ ยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป็นเรื่องที่ที่ ที่เราต้องน้อมนำมา มาแก้ไขมันเป็นสิ่งที่ ความมั่นคงที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มันจะต้อง ใช้บริบทขององค์กรทุกองค์กรนะครับ ผมมองถึงเรื่องของการศึกษา ของพี่น้องประชาชนโอกาสทางการศึกษา เรื่องของ เศรษฐกิจเรื่องของสังคม นะครับ เรื่องของ ภัยที่มันเกิดขึ้นภัยแทรกซ้อนที่มันเกิดขึ้น เราขจัดปัดเป่าให้เขาได้หรือไม่ ผมไป พูดคุยในฐานะเลขาธิการเลขานุการคณะพูดคุยสองคณะด้วยกัน ผมไปพูดคุยกับ กับผู้นำองค์กรที่เคยต่อสู้กับรัฐอย่างเช่นปูโลเนี่ยที่สวีเดนผม ไปคุยมาที่จาการ์ตาที่เวียดนามที่ผมไปคุยคุยมาเนี่ย ความยุติธรรมที่เกิดขึ้นที่เขาต้องการ เป็นเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ให้ให้การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยของเราตรงทิศตรงทางไม่มีสงครามใดหรอกครับไม่มีการต่อสู้ด้วยวิธีรุนแรง ใดหรอกที่ที่ ก่อให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดชนะ โดยที่ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่ไม่กระทบ การต่อสู้ด้วยวิธีรุนแรงในขณะนี้นะครับและว่าทางการเมือง ถ้าเราใช้วิธีรุนแรงในการแก้ไขปัญหา ต่อสู้ด้วย วิธีรุนแรง นะครับมันก็หลั่งเลือดหลั่งเลือดเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเรื่องของสงครามที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้าเราต่อสู้ด้วยสันติวิธีการพูดคุยกันนะครับมันก็จะทำให้วิวัฒนาการของการแก้ไขปัญหานำไปสู่ ทิศทางที่ดีขึ้นสร้างความเข้าใจ สร้างการรับรู้สร้างการมีส่วนร่วม ผมก็คิดว่ายังไม่สายหรอกครับ ที่เราจะให้ความยุติธรรมกับพี่น้องเขา ผมในฐานะที่คลุกคลีอยู่กับพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้มา มายาวนานแล้วก็ เราก็ร่องรู้ปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกบางทีเราคิดว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรัฐในอดีตอันยาวนานนะครับอันยาวนาน ดังนั้นตรงนี้ต้องขจัดเงื่อนไขนี้ให้หมดไป
ช่วงสุดท้ายแล้วอยากจะเน้นย้ำอะไรเพิ่มเติมฝากถึงรัฐบาลเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความไม่สงบนี้ไหมคะ
ก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับอยากจะนำเรียนผู้ที่เกี่ยวข้อง รับฟังความคิดเห็นทุกๆด้านนะครับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชน ฟังความคิดเห็นจากองค์กรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงก็ดี ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย เศรษฐกิจฝ่ายการศึกษาฝ่ายสังคมนะครับที่อยู่ในพื้นที่ให้เขาสะท้อนปัญหารับฟังความต้องการของพี่น้องประชาชน นะครับเราทำอย่างไรในใน ในความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เราสามารถที่จะ support ให้เขาได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าถือว่าถ้ารัฐรับฟังพี่น้องประชาชนอย่าคิดเองเออเอง นะครับในห่วงที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุ สี่มกราคมสี่เจ็ดเรารายงานสถานการณ์ต่างๆมากมายมายังรัฐบาล แต่รัฐบาลก็ยังคงคิดว่าเอ๊ะ หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ต้องการงบประมาณหรือต้องการสร้างอิทธิพลคงอยู่ของกองกำลังจึงไม่เชื่อแล้วก็สุดท้ายมันก็เกิดเหตุจนได้ ไม่ใช่เราไม่รายงานนะครับ ไปทบทวนดูนะครับว่าเรารายงานอะไรบ้าง เรื่องของการเตรียมการของกระบวนการในการบ่มเพาะคนที่จะต่อสู้กับรัฐ แค่นั้น
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ